สวัสดีครับผมอิฐอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับเป็นที่ปรึกษาการขายหรือว่าเซลล์ขายรถอยู่ที่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนนทบุรีนะวันนี้มีรถ Isuzu MU-X เครื่อง 2.2 ใหม่สวยๆมาแนะนำกันอีกหนึ่งคันดูเผินๆคันนี้เหมือนรุ่น RS นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่นะคันนี้เป็นรุ่น Elegant หรือว่ารุ่นรองท็อปของเราในสีขาวมุกแบบนี้ราคาอยู่ที่ 1,441,000 บาทนะครับถ้าเป็นสีเมทัลลิกอื่นๆอย่างเช่นพวกบรอนซ์เงินสีแดงสีเทาไอเกอร์สีดำอะไรพวกนี้จะอยู่ 1,429,000 เนาะเฉพาะสีขาวมุกที่มีบวกค่าสีสำหรับรุ่นนี้ช่วงนี้ถือว่าเป็น รุ่นยอดนิยมสำหรับปี 2025 หรือว่าปี 2568 ใหม่นี้เลยนะครับช่วงนี้คิวจองแน่นๆเลยทั้งสีขาวมุกแล้วก็สีเทาไอเกอร์หรือว่าสีอื่นๆก็คิวจองเยอะนะครับในออปชั่นราคา 1,400,000 กลางๆเนี่ยหรือว่า 400,000 ต้นๆเนี่ยสำหรับพวกรุ่นสีเมทัลลิกนะครับออปชั่นที่ให้มาถือว่าครบถ้วนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวระบบช่วงล่างดิสเบรก4ล้อล้อแม็กมา 18 นิ้วอยู่แล้วแต่คันนี้มีการปรับเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เดิมๆคันนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดด้านหลัง 4 จุดมีระบบแจ้งเตือน blind spot ที่กระจกมองข้างฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วมีระบบ push start ภายในเป็นเบาะหนังแบบ Coolmax ทั้งคันนะครับเรียกว่าเปิดมาปุ๊บหล่อเลยสำหรับคันนี้จะมาแนะนำเพิ่มเติมในส่วนของการตกแต่งงบแต่งคันนี้ทะลุไปอยู่ประมาณ 160,000เลยนะครับล้อแม็กอย่างเดียวก็เท่ๆแล้วคันนี้ปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเดี๋ยวมาไล่เรียงดูกันนะครับสำหรับช่วงหน้าเนี่ยไฟหน้าไฟตัดหมอกพวกนี้จะเป็นเดิมๆจากโรงงานมานะครับมีปรับเปลี่ยนก็คือตัวกระจังหน้าเราปรับเปลี่ยนให้เหมือนกับตัวรุ่น RS นะครับก็คือ สับเดิมของเดิมเลยตัวคิ้วขอบพวกนี้จะเป็นการทำสีใหม่เป็นสีดำเนาะเพราะว่าสีเดิมจะเป็นสีออกบรอนซ์เงินสว่างๆแล้วก็ตัวพวกแผงรังผึ้งพวกนี้เราทำเป็นเบิกศูนย์ใส่ใหม่เลยแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ RS ติดเท่ๆแบบนี้ ตัวคิ้วขอบด้านหน้าอะไรพวกนี้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น diffuser ด้านหน้าหรือว่าตัวข้อไฟตัดหมอกนิดเดียวเลยคันนี้ถ้าเปลี่ยนข้อไฟตัดหมอกอีกอย่างหนึ่งนะครับจบครบเหมือน RS เป๊ะๆเลยเปลี่ยนแต่ว่าราคาเบิกศูนย์เนี่ยสูงไปเอาไปลงอย่างอื่นดีกว่าเพราะว่าการใช้งานก็ใช้งานได้สวยๆอยู่แล้วดูมิติรอบคันเนี่ยสวยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมด้วยชุดแต่ง part รอบคันของแบรนด์ Freeform นะครับเป็นชุดแต่งรุ่น AEU AEU ย่อมาจาก Active Elegant แล้วก็ Ultimate นะครับแปลงเป็นคล้ายๆกับ RS นะครับไม่ว่าจะเป็นคิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่เป็นสีดำเงาแบบนี้ทรงเดียวกับของตัวรุ่น RS นะครับแล้วก็ตัวเพจแก้มข้างติดตั้งให้ถ้าสมมติเป็นรุ่น Active สามารถถอด ไฟเลี้ยวเดิมออกได้แล้วก็ตรงนี้แปะรูไม่ต้องอุดก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพวก ขอบหลังคาด้านบนเนี่ยเราก็ทำให้เป็นเหมือนรุ่น RS ด้านบนหลังคาดำเราก็ทำเป็นงาน wrap นะครับไม่ว่าจะเป็นหูกระจกเราก็ wrap ให้และเดี๋ยวมีอีกหนึ่งอย่างที่พิเศษที่จัดเพิ่มเติมให้ด้วยเดี๋ยวแวะมาดูที่ล้อก่อนคันนี้ล้อหล่อเลยนะครับสำหรับล้อแม็กคันนี้นะครับเป็นตัว VAGE Wheel ตัวใหม่นะตัวนี้เป็นงาน2ชิ้นนะครับรหัสเขาคือ VX04 ที่เรียกว่า VX ถ้าเป็นตัว อันเดิมจะเป็น VF เนาะ VF ก็จะเป็นงานชิ้นเดียว Flow Forming ตัวนี้เป็นงาน Flow Forming เหมือนกันแต่เป็นงานล้อ2ชิ้นนะครับส่วนราคาค่าตัวล้อเนี่ย20 นิ้ว4ล้อนะครับ 59,000 บาทเฉพาะราคาล้อแม็กนะ ล้อแม็ก2ชิ้นได้ยังไงแน่นอนครับอย่างแรกเลยความสวยงามความเท่ของเขา VX04 ก็มีพื้นฐานเดิมพวกลายเดิมเนี่ยมาจากตัว VF04 อยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าถ้าเรามาดูใกล้ๆเนี่ยพวกเส้นขอบระหว่างตัวท้องล้อกับตัวหน้าลายเขาเนี่ยจะเป็นคนละชิ้นกันนะตรงนี้มันจะเป็นวาล์วไว้เลยให้เห็นว่าเป็นล้อ2ชิ้นแท้ๆแล้วก็จะมีตัวรูน็อตยึดอยู่ด้านข้างแบบนี้ถ้าเราไปดู วงล้อจากด้านหลังมาด้านหน้านะก็จะเห็นมีน็อต ร้อยอยู่ด้านในข้อดีของเขาคืออะไรแน่นอนแหละสวยงามอย่างที่ผมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าไปเกิดเหตุ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นหน้าลายตรงนี้เกิดรอยหรือว่าชิ้นขอบล้อตรงนี้เกิดรอย ถ้าเราไม่อยากซ่อมเราสามารถเบิกใหม่ได้นะแยกเป็นชิ้นแล้วเราใช้ชิ้นกลางตรงนี้ของเดิมได้ถ้าไม่เป็นรอยหรือว่าท้องล้อตรงนี้เราสามารถใช้ของเดิมได้ถ้าตรงหน้าล้อตรงนี้เป็นรอย ถือว่าออกแบบมาสวยงามเลยได้ความเท่ด้วยนะครับความแข็งแรงไม่หายไปไหนนะถึงว่าเป็นล้อ2ชิ้นความแข็งแรงทนทานก็ยังอยู่นะครับผ่านการทดสอบทุกอย่างตามมาตรฐานระดับโลกทั้งหมดนะครับ แม็กโหลดรับน้ำหนักตัวล้อแม็กเนี่ย test รับน้ำหนักได้ประมาณ950โลนะถ้าผมจำไม่ผิดจะมีรหัสบอกอยู่ที่ด้านหลังนะครับ ตัวยางมาด้วยยาง Toyota Open Country AT3 นะครับตัวนี้ยางญี่ปุ่นแท้ๆนะข้ามน้ำข้ามทะเลมาตอนนี้เป็นปีผลิต25แท้ๆแล้วด้วย เท่ๆสวยงามนุ่มเงียบ ตัวนี้มันจะเป็นยาง AT เป็นรหัส AT จริงแต่ว่าการใช้งานเนี่ยเหมือนยางพวก High Terrain หรือยาง HT เลยเพราะว่าตัวผ้าใบของเขาเนี่ยก็จะเป็นผ้าใบแบบตัวยาง HT อยู่แล้วนะก็จะได้ความนุ่มเงียบแล้วก็ใช้งานถ้าเป็นถนนขรุขระหรือทางลูกรังพวกนี้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่ตัวนี้ all terrain สามารถใช้งานได้แต่ว่าไปลุยหนักๆก็อาจจะทำงานได้ไม่ดีเท่าพวก RT หรือพวกยางมัดพวกนั้นนะแต่ว่าได้ความหล่อแน่นอนที่ตัวอักษรขาวๆแบบนี้ เซ็ตช่วงล่างนะครับจัดเต็มแน่ๆอยู่แล้วคันนี้ทรงโหลดแบบนี้นะครับช่วงล่างเป็น full set เลยนะจากแบรนด์ Profender ด้านหน้าจะเป็นเซ็ต Queen Series นะครับปรับ 16 ระดับด้านหลังจะเป็นตัว Piggyback ปรับ 8 ระดับที่มี sub tank เกาะอยู่แล้วจัดทรงโหลดหน้า 1.5 หลัง 2 นิ้วนะครับโหลดแล้วเนี่ยลูกค้าก็จัดใส่พวกปีกนกปรับองศาแล้วก็ลูกหมากกันโคลงเพิ่มเติมด้วยเซ็ตชุดช่วงล่างพร้อมโหลดแบบนี้เฉพาะชุดช่วงล่างนะโช้คสปริง แล้วก็ตัวชุดปีกนกปรับองศาเนี่ยจะอยู่ 65,000 บาทนะครับครบเซ็ต ตัวล้อแม็กกับยางเนี่ยก็ตัวล้อแม็กอยู่ 59,000 ยางอยู่ 28,000 ก็ถ้า turn ล้อเดิมก็หักลบกันไปตามล้อที่ turn นะครับคันนี้จัดทรงมาสวยๆอยู่แล้วอย่างที่บอกงบแต่งคันนี้ประมาณเกือบเกือบ 160,000เลยนะ 150,000 ปลายๆเลยคันนี้อีกหนึ่งจุดที่อยากแนะนำนะครับจากเดิมเนี่ยตัวรุ่น Elegant หรือว่า Ultimate คิ้วขอบใต้กระจกเดิมๆเขาจะเป็นโครเมียมนะครับคันนี้เราก็มีการ ลบขอบโครเมียมด้วยการงาน wrap นะครับเป็นงาน wrap สีดำเงาให้เป็นเหมือนกับตัวรุ่น RS เลย สวยๆแบบนี้เขาเรียกว่ามองด้านข้างเนี่ยมองเผินๆเนี่ยแยกกันไม่ออกเลยถ้า detail เล็กๆเราไม่สังเกตจะแยกแทบไม่ออกเลยนะครับ ราวหลังคามีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นราวหลังคาสีออกเทาเข้มๆใกล้จะเป็นสีดำแล้วนะให้ดูงาน wrap สติกเกอร์หลังคาดำเงาเนียนๆแล้วก็ตัวเสาอากาศครีบฉลามด้านหลังเราก็ wrap ให้เนียนๆ ที่มือเปิดก็จะมีปุ่ม1ปุ่มทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเป็นปุ่มล็อกรถกับปลดล็อกรถนะครับเพราะว่าตัวนี้กุญแจเป็นแบบว่ากุญแจ Genius Entry หรือว่ากุญแจ keyless อยู่แล้วนะ ระบบความปลอดภัยเรียกว่า ครบถ้วนแน่นๆเลยนี่พกติดตัวอย่างเดียวไม่ต้องหยิบมากดล็อกรถ เราสามารถกดจากตรงนี้ได้ ขอแค่กุญแจอยู่ในระยะนะกดได้เลยแล้วก็ที่ตัวมุมกุญแจมุมกระจกข้างนะครับอย่างที่ผมบอกก็จะมีตัวเซาะร่องเป็นรูปรถอยู่ตัวนี้ก็เป็น blind spot แจ้งเตือนที่กระจกมองข้างไม่มีเสียงนะแต่เดี๋ยวเป็นไฟแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ในชุดแต่งรุ่น AEU ก็จะมีเซตตัวครอบชายบันไดตรงนี้เพิ่มเติมมาด้วยแล้วก็ซุ้มล้อด้านหลังขนาดใหญ่สีดำเงาสวยๆแบบนี้ทรงรถก็จะ เขาเรียกว่าทรงขึ้นลงสบายนะครับนั่งสบายได้ความนุ่มความหนึบเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับรับประกันเข้าโค้งแรงๆเนี่ยเอาอยู่หมด สำหรับลูกค้าที่เป็นสายแบบว่าขับรถเร็วหน่อยหรือว่าต้องการความมั่นใจเข้าโค้งหนักๆหรือว่าขับรถจ้ำข้อสะพานเนี่ย การเรื่องโยนเรื่องย้วยออกไปได้เลยตรงนี้ถือว่าแจ๋วมากๆสำหรับชุดช่วงล่างมีหลายราคาหลายเซตนะแล้วแต่โจทย์ลูกค้าเลยเดิมๆก็ใช้งานได้เน้นเป็นรถครอบครัวจะนิ่มอยู่แล้วนะครับนุ่มนิ่มอยู่แล้วสำหรับตัวรุ่น Isuzu Mu-X เรา ด้านหลังนะก็อย่างที่บอกก็จะมีชุดแต่งเสริมของตัวชุด AEU ก็จะมีตัวสเกิร์ตด้านหลังที่เป็นชิ้นซ้ายขวานะครับชิ้นตัวนี้พร้อมกับตัวครอบ ไฟถอยหลัง ไฟเบรกแล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ Full LED นะอยู่ด้านบนตรงนี้เป็นเส้นยาวๆตรงนี้เป็นไฟหรี่นะครับไฟเบรกก็จะขึ้นเป็นตัวเล็กๆแล้วก็ไฟเลี้ยว4จุดเป็น LED นะครับ ด้านหลังมีเป็นเหมือนขอบสำหรับรุ่น Isuzu Mu-X ใหม่นะครับก็จะมีเป็นขอบเป็นสันเหมือนตัวคาดเอวท้ายมาอยู่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวคาดสีดำตกแต่งเพิ่มเพื่อทำให้ดูมิติความยาวของตัว ไฟเบรกไฟถอยด้านหลังนะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3ด้านบนให้ด้วย สติกเกอร์เท่ๆ SJY Wheel Shop นะครับ คันนี้ก็จัดแต่งจากร้านฟ้าเจริญยานยนต์ตรงสายของรุ่น mu-X อยู่แล้วนะครับ โลโก้ด้านหลังเราเบิกใหม่ติดตั้งให้ลูกค้านะครับโลโก้ RS แบบนี้เบิกศูนย์ใส่ติดตั้งให้เลยแล้วก็ในชุดแต่งก็จะมีตัวครอบ diffuser ด้านหลังซ้ายขวาแบบนี้ ครบถ้วนอยู่แล้ว มีตัวกล้องมองหลังหรืออะไรพวกนี้มาให้ครบอยู่แล้วนะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้า กดเปิดจากฝาท้ายตรงนี้ได้เลย กุญแจอยู่กับตัวถ้ารถล็อกอยู่ก็คือกดค้างฝาท้ายเปิดให้ เปิดนิ่มนวลแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ของเดิมนะครับ เราก็คืนให้ลูกค้าทั้งหมดไม่ได้ turn ไปนะ ยกเว้นล้อแม็ก turn ไปเลย พวกโช้คหน้าหลัง พวกสปริงเดิม ปีกนกเดิมคืนให้หมดนะครับ ลูกค้าเก็บไว้เป็น spare ได้เลย ฟิล์มติดตั้งคันนี้บานหน้าเต็ม 40 รอบคัน 80% นะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกยี่ห้อ Ultimate เกรดพรีเมียมนะครับ ดูแลรักษากันยาวๆ คันนี้ ลูกค้า FC เสาให้สระบุรีจัดให้นะครับ เดี๋ยวพร้อมขึ้นรถสไลด์ไปส่งมอบกันแล้วสำหรับคันนี้ ถ้าขับไปส่งเองก็บริการให้ฟรีนะขึ้นสไลด์ก็ตามระยะทางนะครับ สามารถแจ้งกันได้ ก่อนจะปิดท้ายกันไปเดี๋ยวผมพาไปดูภายในที่ว่าหล่อตั้งแต่เปิดประตูเข้าไปเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับสำหรับภายในอย่างที่ผมบอกครับ เปิดมาปุ๊บหล่อเลยอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงประตูด้านข้างนะครับ ที่เป็นการเล่น piano black สีดำเงา พร้อมกับตัดตัวกาบประตูด้านข้างที่เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ พร้อมด้วยหุ้มหนังที่เป็นสี truffle brown หรือว่าสีออกกาแฟกาแฟ แบบนี้สวยๆนะครับ เบาะหนังเนี่ยเป็นเบาะหนังแบบ Coolmax นะครับ ซึ่งระบายความร้อนได้ดีทั้งตอนหน้าและตอน 2 เลยนะ ส่วนตอน 3 เนี่ยเป็นหนัง PU ธรรมดานะ แล้วก็ฝั่งคนขับ ตรงนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 8 ระดับเลยนะ 8 ทิศทางพวงมาลัยหุ้มหนังอยู่แล้วสวยๆแบบนี้ มีการลบขอบข้างใต้ตรงนี้ที่เคยมีปัญหารุ่นก่อนหน้าที่เป็นโครเมียมและสะท้อนเข้าแสงครับ เวลาแดดเข้ามา ตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนเป็นสีออกบรอนซ์เงินแบบนี้ เท่ๆ แล้วก็หน้าจอตัวเรือนไมล์ หน้าจอเรือนไมล์เป็นหน้าจอแบบกึ่งดิจิตอลนะ ตรงกลางตรงนั้นที่เป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับ พร้อมกับสถานะแจ้งเตือนสวยๆ ทั้งหมดเลย แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ แยกซ้ายขวาเลยเป็น dual zone นะครับ มีปุ่ม push start ระบบกันขโมยจัดเต็มอยู่แล้ว กุญแจเป็นแบบ keyless แบบนี้เปิดฝาท้ายจากตัวรีโมทสั่งงานจากตรงนี้ได้ หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ 9 นิ้วสามารถเขาเรียกว่าต่อ Android Auto หรือว่า Apple CarPlay ได้แบบไร้สายเลยนะ และพร้อมกับตัวช่องชาร์จ USB แบบ Type C นะครับ ตอนหน้า 1 ช่อง แล้วก็ด้านตอน 2 ที่อยู่หลังพักกลางตรงนี้อีก 2 ช่องนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ 8 สปีดใหม่นะ แล้วก็เป็น Lineartronic ด้วยสามารถบวกลบเกียร์ขับเป็นแบบเกียร์ธรรมดาได้ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบ auto brake hold มามีในทุกรุ่นของ Isuzu Mu X นะครับสำหรับเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ auto brake hold สวยงามทนทานแล้วก็ตัวกระจกมองข้างกระจกมองหลังนะครับ เป็นกระจกตัดแสงออโต้เนี่ยถ้าตอนนี้ถ้าลูกค้าเห็นเป็นสีออกเขียวๆฟ้าๆแบบนี้คือตอนนี้ระบบกำลังทำงานตัดแสงออโต้อยู่แต่ถ้าผมกดปิดตรงนี้ปุ๊บถ้าสมมติว่ารำคาญก็จะปรับเป็นสีแบบเดิมปกติ นี่ครับความการทำงานของเขาชัดเจนสวยงาม แล้วก็การตั้งค่ารถยนต์อื่นๆสามารถตั้งค่าได้จากตัว หน้าจอ Infotainment ของเราตรงนี้ได้ พวกระบบไฟฟ้าพวกนี้ตั้งค่าได้ง่าย ๆ เลย จากตัวหน้าจอเครื่องเล่นของเรานะครับ อย่างเช่น พวกระบบการล็อกประตูหรืออะไรพวกนี้ เราสามารถตั้งค่าจากตรงนี้ได้ปลดล็อกประตูเมื่อดับเครื่องยนต์หรืออะไรพวกนี้ตั้งค่าได้หรือว่าดูองศาตัวรถ อย่างเช่นตอนนี้ล้อแม็ก ตัวล้อผมหมุนหันพวงมาลัยไปทางซ้ายอยู่ ตัวล้อตรงนี้ก็จะหมุนไปทางซ้าย แล้วก็มีบอกองศาด้านหน้าทิ่มลง หรือว่ารถตะแคงมีบอกองศาจากตรงนี้ทั้งหมด เรียกได้ว่าครบ เครื่องนะครับสำหรับคันนี้ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ทางเลือกสวยๆสำหรับคันนี้ก็เป็นตัวรุ่น Elegant นะครับ สรุปรวมคันนี้เลยจัดงบตกแต่งไปอยู่ประมาณที่160,000 บาทนะครับ ไล่เรียงกันมาก็จะเป็น สเกิร์ตกระจังหน้าที่เป็น RS นะครับ แล้วก็ wrap หลังคาดำด้านบน wrap หูกระจก แล้วก็ wrap ลบโครเมียมขอบคิ้วประตู แล้วก็ในส่วนของตัวชุดแต่ง AEU จากแบรนด์ Freeform นะครับ ก็จัดแต่งรอบคันเป็น part ให้เหมือนกับตัวรุ่น RS นะครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็ก VAGE Wheel นะ VX-04 เป็นล้อแม็ก 2 ชิ้นนะครับ Flow Forming แท้ๆ งานแบรนด์ไทยจากโรงงานไทยอลอย รับประกันความคงทนแล้วก็การรับประกัน ยางเป็นยางญี่ปุ่นนะครับ Toyotires Open Country AT3 ขอบขาวๆ ปีผลิต 2025 โช้คช่วงล่างมาจากแบรนด์ Profender นะครับ ด้านหน้าเป็น Queen Series ปรับ 16 ระดับ ด้านหลังเป็น Piggyback ปรับ 8 ระดับพร้อม sub tank สปริงด้านหลังเป็นสปริงโหลดของ Profender นะครับ รุ่น Progressive นะที่มันปรับแข็งอ่อนตามย่านความเร็วของเรา ด้านหน้าตัวปีกนกปรับองศาเป็นของ Profender ครับ แล้วก็ตัวลูกหมากกันโคลงปรับระยะเป็นของ FJY หรือว่าของฟ้าเจริญยางยนต์นะครับ คันนี้จัดแต่งให้เต็ม max พิเศษกว่านั้นออกรถที่ผมนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ย ผมแจ้งคุ้มครองเพิ่มเติมในประกันให้ครบถ้วนทุกชิ้นนะ เกิดอุบัติเหตุแจ้งเตือนได้ แจ้งเคลมได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ผมดูแลให้เองครับ ถ้าสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ตอนนี้ที่ผมนะ สามารถบวกเซ็ตราคาทั้งล้อแม็กเซ็ตช่วงล่างทั้งหมดเนี่ยเข้าไปผ่อนรวมในตัวรถได้ พิเศษสำหรับ Isuzu Metro เท่านั้นนะครับ เบอร์ผม 093-907-9070 ผมอิฐอีซูซุนะครับ ยังไงถ้าอยากสอบถามโปรโมชั่น add ไลน์เบอร์นี้ก็ได้ หรือว่าเข้าไปที่แฟนเพจ Facebook ผมก็ได้อีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์อิฐอีซูซุหรือว่า Facebook ผมอิฐอีซูซุภาษาไทยพิมพ์ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดตามอื่นๆ TikTok ก็มีพิมพ์อิฐอีซูซุได้เลยนะครับ ขึ้นทุกช่องทางฝากไว้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถสวยๆ คันนี้ Isuzu MU-X 2.2 ใหม่ Elegant สีขาวมุกราคา 1,441,000 บาทครับผม สวัสดีครับ